ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้เป็นคำถามจาก ตัวแทนชมรมพุทธในสถาบันการศึกษา เธอถามมาเมื่อคราวไป บรรยายอบรมในที่ ประชุม ของชมรมพุทธทั่วราชอาณาจักรที่จังหวัดจันทบุรี ส่วนหนึ่งก็ได้ตอบไปในที่นั้น แต่ส่วนหนึ่งก็บอกว่าที่ตอบไม่ทันก็จะมาตอบออกอากาศ แต่พอดีเห็นว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างทั่วไป คือเราจะไปในที่ใดก็จะเจอปัญหาในลักษณะนี้ เลยก็นำมาตอบออกอากาศ เพื่อให้เป็นที่ รับรู้เข้าใจของ ผู้สนใจในธรรมที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น เธอถามว่า พระเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยึดมั่นในศีลธรรมมากนัก และมีจำนวนมากเพิ่มขึ้นโดยไม่เห็นคุณค่าของการอุปสมบทเราควรจะทำอย่างไร อันนี้ว่ากันตามความเป็นจริงเราก็พูดไปอย่างนั้นเนี่ยนะเราไม่มีเกณฑ์ในการเทียบเคียง คือตรงกันข้ามอาตมาในฐานะที่อยู่ในพระศาสนามานาน ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่สิบเอ็ด บวชมาเมื่อสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บวชมาก็สี่สิบเอ็ดปีแล้ว แล้วคลุกคลีเกี่ยวข้องกับพระภิกษุสามเณรมากขึ้น กว้างขวางทั่วราชอาณาจักร แต่แน่นอนพระเณรที่เราเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่จะเป็นพระระดับ ที่มีการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นเจ้าคณะเป็นพระสังฆาธิการ ส่วนมากก็ได้หลักได้เกณฑ์นะนะ คือส่วนมากแล้วเรามักจะพูดเรื่องอดีต ทั้งๆที่เราเป็นคนปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่อดีตเราไม่ได้สัมผัส เราไม่ได้พบเห็นว่าจริงๆนี่มันเป็นยังไง เพราะถ้าเรามองดูอดีต อดีตคือเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว แล้วก็ปัจจุบัน เราพบเห็น ก็จะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระนั้น มีการควบคุมค่อนข้างรัดกุมมากยิ่ง ยิ่งขึ้นนะ และอีกอย่างหนึ่งคือมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น คือไม่ได้ใช้ตามเขาว่าไปเรื่อยๆแบบเทนสองบาท แต่มีเหตุผลมีสติปัญญามีการวิเคราะห์วิจัยมีการอภิปรายแล้วก็หาข้อยุติเทียบเคียงโดยหลักโดยฐานกันเลยนะ คือสมัยที่มาเป็นเณรพ.ศ. เก้าสิบสอง สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ในสมัยนั้นตามต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยจะเคร่งมาก พระสวมรองเท้าเนี่ยเหมือนอาชญากรรม มีการแสดงมีการฉายภาพยนตร์มีการดูหนัง มีการแสดงหนังตะลุงมีการรำมโนราอะไรต่างๆพระเณรต้องขังตัวเองอยู่ในในกุฏิออกไม่ได้ เหมือนกับติดคุกอ่ะคนต้องไปส่งอาหารให้ในห้อง เวลาเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องใหญ่นะต้องเดินออกไปหลังวัดไปหันหน้ามาทางนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มาก รุงรังไปหมดเลย แต่พอศึกษาในวินัย มันไม่เอากันขนาดนั้นน่ะนะ ไม่ได้เคร่งครัดจนว่าสวมรองเท้าไม่ได้ เพราะจริงรองเท้านั้นเป็นบริขารประการหนึ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดเอาไว้ เรียกว่าปาทุกาอุปาหนา รองเท้าและทรงอธิบายรองเท้าชนิดต่างๆทำอะไรควรอะไรไม่ควรส่วนประกอบเป็นยังไงนี่ว่าไปตลอด และประกอบกับเงื่อนไขต่างๆภายในสังคมเวลาเนี้ยพระเราถ้าไปที่ไหนไม่สวมรองเท้าเนี่ยชาวบ้านเขารู้สึกรังเกียจ แต่บางทีก็รู้สึกสงสารเคยได้ยินได้ฟังชาวบ้านก็บ่นเรื่องพระเดินบิณฑบาตไม่สวมรองเท้าเนี่ย คือพบได้ยินได้ฟังบ่อยที่คนเขาบ่น มันเสี่ยงอันตรายแล้วมันก็แปดเปื้อน มีเศษแก้วมีเศษเหล็กมีหนามอะไรต่ออะไรเดินเสี่ยงอันตรายบางคนยังสวมรองเท้าก็ชาวบ้านเรียกร้องไง การดูการละเล่นต่างๆ วินัยก็ห้ามในกรณีที่จงใจไปดูนะ ไม่ใช่ห้ามเดินผ่านห้ามไม่ได้ยินมันก็เกินไป นั่นก็แสดงว่าจะมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น แต่ว่าการที่เราไปมองว่าคล้ายๆกับเรื่องเยอะเนี่ย มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งภายในสังคม คือคติของไทยเราเนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าปัญหาอะไรก็ตามนะที่ทางบ้านมันแก้ไม่ได้แล้วก็โยนให้วัด สุนัขขี้เรื้อนแมวผิดปกติศาลพระภูมิที่แตกหักพระพุทธรูปที่บิน หัก โคตรงออะไรต่ออะไรนี่ทิ้งเข้าวัดหมดเลย เพราะฉะนั้นคนไม่ดีลูกหลานที่ฝึกปรือไม่ได้อบรมไม่ได้ แต่ทางปล่อยวัด เพราะฉะนั้นคนที่บวชเนี่ยมัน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 เป็นกระแสที่เลื่อนไหลของสังคม ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยนะเอามาออกมาจากบ้านยังไง ก็อยู่ในวัดก็เป็นอย่างนั้น มันจะแก้ไขได้เวลารวดเร็ว เป็นการเลื่อนไหลมาจากครอบครัวไทยที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองการศึกษา เรื่องนี้ปัญหาใหญ่ที่ค่อนข้างใหญ่มากเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากสิ่งเสพติด แล้วก็ทำให้คนเหล่านั้นที่เข้ามาภายในวัด ไปสร้างปัญหา ขึ้นมา และถ้าเทียบแล้วมันไม่ใช่เรื่องมาก เพียงแต่ว่าเล่นอยู่เรื่องเดียวคนเดียวแล้วก็พูดกันแล้วพูดกันอีกคนนั้นเรื่องนั้นประเด็นนั้นนะนะ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยซ้ำไปนะอาจจะอยู่หลังจุดเลยซ้ำไป แต่เพราะเรานำเสนอภาพพระในทางลบอย่างเดียวไม่เสนอในทางบวกอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือเราไปคาดหวังไว้สูงเกินความเป็นจริง แม้เราเองก็เคยบวชแล้วสามเดือนสิบห้าวัน อะไรแต่อะไรก็บวชมาแล้วพ่อแม่พ่อของเราก็บวชมาแล้วปู่ของเราก็บวชมาแล้วก็ไม่ได้สละหมดนี่นะก็สึกหมดอ่ะ จริงๆคนไทยเนี่ยบวชเรียนศึกษา เมื่อฝึกปรือพอสามารถที่จะคุ้มครองตัวเองได้รักษาตัวเองได้ นะไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์หมดจดพอเปิดเปิดปุ๊บติดปั๊บบริสุทธิ์หมดอันนี้มันก็เกินไป เพราะพอเล็งผลเลิกเข้าในลักษณะนี้ มีข่าวคราวที่เราคิดว่าผู้บริสุทธิ์จะต้องไม่ทำอ่ะ ซึ่งแน่นอนผู้บริสุทธิ์ไม่ทำแต่ท่านเหล่านั้นท่านยังไม่บริสุทธิ์นี่ เมื่อเราไปคาดหวังอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งาม ที่จริงในสังคมไทยนะฮะพระที่บวชเนี่ย ร้อยรูปในสึกไปเก้าสิบห้ารูปอาตมายังมองว่าน่าเป็นอย่างเก้าสิบเจ็ดเลยซ้ำไป เพราะอะไรเพราะว่าระยะเวลาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะสี่สิบกว่าปีมาเนี่ยพระมันก็อยู่ขนาดนี้ ไหลเข้าไหลออก ปีหนึ่งไหลเข้าเป็นแสนนะก็ไหลออกเป็นแสน หมายความว่าแค่ๆกับน้ำตักใส่ลงไปเท่ากับที่ตัก ตักออก เลยก็น้ำเท่านั้นอยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงปริมาตรของน้ำ เพราะผู้ที่บวชในศาสนาก็จะมีลักษณะอย่างนั้น แต่ถ้าเราไปเผยแพร่กิจกรรมทั้งบวกทั้งลบนะ บวกนี่จะมหาศาลมาก ลองสังเกตว่าสถาบันบางสถาบันไม่มีใครเสนอทางด้านลบเลย มันก็มองภาพด้านเดียว คนบางคนเนี่ยมีภาพเฉพาะบวก ลบก็ไม่กล้าไม่กล้ามีการเสนอมันก็บวก แต่ว่าพระเราเน่ะที่จริงกิจกรรมมันเป็นกุศลนะฮะ เป็นสถาบันบุคคลที่ทำงานเป็นการกุศล มีการศึกษามีการประพฤติปฏิบัติมีการเผยแผ่มีการดูแลรักษาศาสนามีกิจวัตรต่างๆแล้วก็ ไม่มีค่าจ้างค่าออนอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำงานเนี่ยมีค่าจ้างอย่างชาวบ้านชาวบ้านก็ทนุบำรุงไปตามที่ทนุบำรุงได้ ท่านได้มามากๆท่านก็ทุ่มเทลงไปในพระศาสนา ก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยแต่ว่ากิจกรรมแนวนี้จะไม่มีการเผยแพร่ มันสิ่งที่เรารับรู้จึงรับรู้เฉพาะด้านไม่ดีแล้วก็มองภาพเลยเบลอหมด ก็ไปยกอดีตซึ่งเราสัมผัสไม่ได้ มาเทียบเคียงปัจจุบันที่เราสัมผัสได้ คือถ้าจะเทียบเคียงเนี่ยต้องเทียบเทียบเทียบเคียงที่จุดเราสัมผัสได้ด้วยกันนะนะ แต่มาอยู่ในเรื่องนี้มานาน จะสังเกต แต่ว่า แน่นอนบางจุดเนี่ย บางประเด็นคือเงื่อนไขในการบวชไปนี้เราจะบวชน้อย แล้วปลอมบวชก็ยาก มันสืบเนื่องมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจทางสังคม ก็ทำให้ ดูแลปัญหาที่ไม่น่าเกิดมันก็เกิดขึ้น แล้วก็ประกอบกับ สื่อสารมวลชนวันนี้ไวรวดเร็วเสนอซ้ำๆซากๆคนคนเดียวพูดแล้วพูดอีก เขียนลงไปในหนังสือก็คนนั้นแหละเอาไปอ่านออกวิทยุก็คนนั้นแหละข้อเขียนก็คนนั้นแหละเอาไปพูดในโทรทัศน์ก็คือข้อเขียนก็คนนั้น มันมีการขยายไปหลายคน แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยคืออะไร เรายังไม่ได้พิสูจน์ทดสอบกัน ส่วนมากจะมีการตัดสินอะไรล่วงหน้า วันก่อนเนี่ยได้ยินได้ได้อ่านหนังสือพิมพ์โฆษณาขายหนังสือชื่อบุญเพ็งหีบเหล็ก เป็นเรื่องราวในอดีตรู้สึกจะแถวสมัยรัชกาลที่สามนะ บุญเพ็งนี่ก็เป็นพระ ไปประกอบอาชญากรรมที่ค่อนข้าง น่ากลัว แล้วเอามาด่าพระแล้วด่าอีกเนี่ยเท่าไหร่ตัวแล้วก็ไม่รู้แล้วในบุญเพ็งนั้นเป็นคนยังไงเราก็ไม่เคยศึกษา มันเป็นจิตวิปริตหรืออะไร ไม่มีใครไปศึกษาเรื่องเหล่านี้ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าอย่างในกรณีของอะไร ที่ข่มขืนลูกตัวเองอะ แล้วก็ข่มขืนเด็กนายอะไรอะ นักจิตวิทยานักสังคมพวกแพทย์ทางจิตเวชพวกพระมีการศึกษาวิจัยถึงสภาพจิต และวิเคราะห์เห็นว่ามันเป็นสภาพจิตที่ผิดปกติ หรือเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนั้นก็ว่ากันไป เมื่อมีการศึกษาวิเคราะห์อย่างนั้นเราเห็นว่าจะมีการลดหย่อนความรู้สึกในทางลบต่อคนนั้น เพราะอะไรเพราะเป็นการกระทำของคนที่จิตเป็นอปกติ แต่พอเป็นการกระทำของพระเราจะไม่ไปศึกษาเรื่องตรงนั้น แล้วพระก็คือชาวบ้านที่เข้ามาบวชอะ สภาพจิตแกเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ พอไม่ศึกษามันก็พูดไปแนวเดียว พูดแนวเหยียบย่ำซ้ำเติมว่ากันไปเรื่อยๆเล่นแรงๆ แล้วขยายกันจนเกินเหตุเกินผล เมื่อนี้มันเป็นข่าวทั่วโลก ก็ทำให้คนซึ่งตามปกติไม่ค่อยเข้าวัดอยู่แล้วนะ ไม่ค่อยรู้เรื่องพระรู้เรื่องวัดอยู่แล้ว แล้วได้รับข้อมูลข่าวสารในทางลบจากพระ พุทธศาสนาก็อยู่ในสภาพผีสามดำพลอย แต่หมายถึงองค์กรสงฆ์ แต่คนที่มีท่าทีมีความรู้สึกตามคล้อยตามสื่อสารที่ให้ไปแล้วก็มองในภาพอย่างเดียวมันก็ตัดโอกาส ที่จะศึกษาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตจิตใจของตัวเองให้มีความประณีตยิ่งขึ้น ไปจริงแล้วแม้ท่านจะไม่ดีก็คือเรื่องของท่าน ท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเอง แต่ก็ดูในสภาพที่ตัดไม่ตายขายไม่ขาดเพราะมันคนไทยนะ จะเอาไปไหนเราคนเนี่ย อันนี้ก็ให้แกสึกออกไป สึกก็ไปอยู่ข้างนอกไว้สร้างปัญหาข้างนอกอีก ของดำนะมันอยู่ที่ไหนมันก็ดำ แต่ถ้าเรามองในมุมที่ มีความเข้าใจกันแล้วว่าปัญหาทั้งหลายนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาหรอก แต่เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขอย่าไปโยนกรอง เป็นเรื่องของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มโน้นไม่ใช่หรอก เป็นบุคคลภายในชาติบ้านเมือง คนคนนั้นเป็นลูกหลานของตระกูลของครอบครัวเขา เป็นประชาชนภายในชาติเป็นศาสนิกในศาสนา เป็นนักเรียนในโรงเรียนเป็นพระสงฆ์นิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวข้องผูกพันเชื่อมโยงกันทั้งหมด แล้วก็มองกันด้วยความเข้าใจเห็นใจแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไข ไม่ใช่ว่า นำไปเผยแพร่นำไปด่าว่านำไปโจมตี แล้วก็เน้นย้ำเฉพาะในส่วนที่ไม่ดี เพราะบางทีมันก็กลายเป็นการนำไฟในออกแล้วก็กลายเป็นดาบฆ่าคนไปก็ได้ ปัญหานี้มีการปรับปรุงแก้ไขกันตลอด แต่ว่ายกไปเทียบถามในลักษณะยกเทียบเนี่ย มันไม่รู้แต่ก่อนเนี่ยที่จริงเราก็ไม่เห็นนะนะ แต่ก็ไม่เห็นว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ถ้าเรามองที่เราเทียบเคียงที่เราสัมผัสได้ ไม่ใช่อดีตการนานไกลที่เราสัมผัสได้เราก็เห็นว่าที่จริงมันก็ดีขึ้นเยอะหลายๆด้าน ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี